ดงความสามารถของระดับชั้นอนุบาลต่างๆ มีการจับฉลากของขวัญที่แต่ละคนนำมาแลกกัน การเล่นลูกโป่งและร้องเพลง ตักรางวัลมัจฉาพาโชค หลายคนสนุกสนานกันมาก ทำเอาคุณครูมีความสุขไปตามๆกันค่ะ และที่สำคัญได้มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่นิมนต์มารับบิณฑบาตที่โรงเรียนกันตั้งแต่เช้าตรู่ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ช่วยปลูกฝังให้เด็กๆได้ซึมเอาความรู้สึกดีๆไว้และเป็นประโยชน์ต่อไปในวันข้างหน้าที่เขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีสังคมและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามวิถีไทยแน่นอนค่ะ
คิดสร้างบ้านสร้างอาคารต้องการวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า สุขภัณฑ์ ต้องที่ Global House เรามีทุกอย่างตั้งแต่หลังคาถึงฐานรากโครงสร้าง ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างทุกชนิด ครบเครื่องสินค้าตกแต่งภายใน ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ต้นแบบบูรณาการ ร้านวัสดุเครื่องใช้ที่มีทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับบ้านคุณ
หยุดเสียเวลากับการหาวัสดุของแต่งบ้านจากหลายแหล่งร้านค้า Global House เรามีสินค้าหลากหลายกว่าแสนรายการนับล้านชิ้นให้คุณเลือกซื้อบรรยากาศสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้าบริการอย่างเป็นกันเองฉับไวระบบขนถ่ายสินค้าทันสมัย Global House ให้ความสำคัญต่อลูกค้ามาเป็นหนึ่งราคายุติธรรม Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House สาขาเชียงใหม่ ถนนวงแหวนรอบกลางใกล้ศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกาม โทร 053-124-555-64 เปิดบริการถึง 1 ทุ่มทุกวัน
อีกเรื่องหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องดีๆสำหรับท่านผู้ปกครองและลูกหลานของท่านอีกละค่ะนั่นคือการเปิดร้านที่รับสอนการปั้นดินที่เรียกชื่อว่า Clay Works นับเป็นมิติใหม่ของการฝึกฝนเด็กๆให้รู้จักงานศิลปะการปั้นที่สนุกเพลิดเพลินกับการเรียนการสอนของคุณครูที่สอนปั้น Clay Works เป็นการปั้นดินที่สร้างฝันของเด็กๆให้เป็นจริงได้ตามจินตนาการของพวกเขา โดยเริ่มแรกสิ่งที่เด็กๆจะได้รับก็คือ การมีสมาธิและความตั้งใจ เพราะเขาอยากได้ชิ้นงานที่เขาปั้นเอง แล้วนำไปชื่นชม เอาไปเล่นเองทำเอง โดยสร้างรูปแบบตามจินตนาการของเด็กๆนั่นเองค่ะ Clayworks เป็นแบบกึ่งโรงเรียนสอนให้เด็กๆปั้นงาน จากดินที่นำเข้าจากต่างประเทศ ที่มีความปลอดภัยต่อผิวหนัง มีคุณสมบัติเมื่อแห้งแล้วมีน้ำหนักเบา คงทน จึงประหยัดและได้ประโยชน์แก่เด็กๆ มากกว่าการไปหาซื้อของเล่นสำเร็จรูปมาเล่นเองค่ะ Clayworks อยู่ในย่านถนนนิมมานเหมินเชียงใหม่นี่เองค่ะ
คิดสร้างบ้านสร้างอาคารต้องการวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือช่างเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า สุขภัณฑ์ ต้องที่ Global House เรามีทุกอย่างตั้งแต่หลังคาถึงฐานรากโครงสร้าง ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างทุกชนิด ครบเครื่องสินค้าตกแต่งภายใน
ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House ต้นแบบบูรณาการ ร้านวัสดุเครื่องใช้ที่มีทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับบ้านคุณ
หยุดเสียเวลากับการหาวัสดุของแต่งบ้านจากหลายแหล่งร้านค้า Global House เรามีสินค้าหลากหลายกว่าแสนรายการนับล้านชิ้น ให้คุณเลือกซื้อบรรยากาศสะดวกสบายในการเลือกซื้อสินค้า บริการอย่างเป็นกันเอง ฉับไว ระบบขนถ่ายสินค้าทันสมัย Global House ให้ความสำคัญต่อลูกค้ามาเป็นหนึ่ง ราคายุติธรรม Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ Global House สาขาเชียงใหม่ ถนนวงแหวนรอบกลาง ใกล้ศูนย์ข้อมูลเวียงกุมกาม โทร 053 124 555 ถึง 64 เปิดบริการถึง 1 ทุ่มทุกวัน
ด้านอาหารการกิน วันนี้ทางรายการขอแนะนำร้านอาหารประเภทปรุงให้สุกเอง และเลือกได้ตามใจปรารถนา นั่นก็คือร้านหมูจุ่มหมูกระทะ PP หมูกระทะ ที่มีบรรยากาศติดริมน้ำปิง อาหารทุกอย่างนับตั้งแต่ผักสดๆนานาชนิด ผ่านการคัดล้างอย่างสะอาด หมูหมัก หมูเนื้อแดง หมูเบคอน อาหารทะเล กุ้งสดๆ ปลาเนื้ออ่อนสดๆ รวมทั้งน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านที่จัดเตรียมไว้ให้หลากหลายรูปแบบ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ หอมเครื่องปรุงจนอยากคลุกข้าวเปล่าๆทานกันเลยล่ะค่ะ วิธีการกินแบบนี้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านๆเราๆนะคะ คือเลือกได้ตามกำลังความจุของพุงค่ะ และพลังการขบเคี้ยวนั่นเอง ปิ้งย่างจิ้มจุ่มกันอย่างสนุกอร่อย เพลินจนพุงกางเลยล่ะค่ะ ก็ราคาเดียว 109 บาทต่อ1ท่านค่ะ และอื่นๆอีกมากมายเกินจะบรรยายค่ะ เพราะน้ำลายเริ่มสอแล้ว หิวแล้วล่ะค่ะ ไปทานกันนะคะ พี่ๆหมูกระทะ ริมฝั่งน้ำปิงฟากตะวันตกถนนวังสิงห์คำนี้บ่ได้เจ้า
สวัสดีครับ แนะนำให้รู้จักน้องพีพี พีพีเป็นอะไรกับเจ้าของร้านครับเนี่ย
เป็นลูกครับ
เป็นลูกนะครับ ร้านของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นี่อาหารเป็นไงบ้างไหนบอก คนดูดิ
เออ ราคาถูกแล้วก็ อาหาร สะอาดครับ แล้วก็ มีคุณภาพดีครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ทานแล้วคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าครับ
สวัสดีปีใหม่แล้ว
Big up the style.
Seaweed is always greener in somebody else's lake.